เหมือนเออว่ะเหี้ยเกิดตายวนเวียนส่งมึงเข้าไป
ไอ้ เกิดตายวนเวียนเอาไปไอ้ shelter ยิงไอ้กูไปรอเรื่อยๆ เฮ้ย อะไร
เพลงขึ้นอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเรามีอันนี้อยู่ โดน โดนบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออกูมีบอลถึงห้าสิบยังวะเนี่ยเดี๋ยวเก็บบอลถึงห้าสิบแล้วเรา speedrun ไปแปดสิบกิโลเลยไหม
เราจะเป็นอะไรวะ
จบเกมเลย
เราจะเป็นอาชีพอะไรวะ
กูว่าจะซื้อหมาป่า
เฮ้ย ได้ได้ได้กูมาป่าเป็นเพื่อนมึงเองเดี๋ยว
เฮ้ย ไอ้พี่มันซ้ำกันได้นะ
มาป่า ไอ้เหี้ยหมาป่าสองคนมันจะโหดร้ายแค่ไหนวะ
งั้นกูจะเป็นแวมไพร์
งั้นกูเป็นเออแวมไพร์ไปตอนเช้าไม่ได้นะ
จริงไหมนี่
เออถ้ากูจำไม่ผิดมึงมึงออกตอนเช้าไม่ได้แล้วแล้วแล้วถ้ากูกูก็ต้องออกตอนกลางคืนกับมึงอ่ะ <laughs> ก็แตกกันดิ
<laughs>
แล้วก็มีอาชีพหนึ่งบ้างที่ถ้าสมมติมึงเหมือนมึงเข้า shelter มึงจะโดนยิงอ่ะถ้ากูจำไม่ผิด
What the fuck
ซอมบี้ไหมวะแบบ
ได้ไง
shelter ที่มึงกลายเป็นอันนั้นอะซอมบี้อะถ้าจำไม่ผิดนะ
แต่ว่ามันมีอาชีพใหม่อ่ะ milkman อ่ะเขาว่าโหดกว่าหมาป่า
นมอะนะ
อืม
คือเชี่ยวะ
<chuckles>
แวะเปล่าแวะเปล่านี่
เป็นเด็กส่งนม แวะเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยอันเดียวเองอันเดียว
อ๋อไม่ไม่ไม่แวะไม่แวะไม่แวะหมู่บ้านดีกว่าได้เงินแดงด้วย
จัดไปจัดไปเจอหมู่บ้านอย่างนี้
นั่นนะข้างหน้าข้างหน้า เออขวาปะดูให้หน่อยมองไม่เห็น
อันนี้บ้านเล็กไม่ใช่หมู่บ้าน
โอเคไปต่อไปต่อ
นี่เหรอมึงเห็นไอ้เหี้ยนี่เป็นหมู่บ้านเหรอ
<chuckles>
ไอ้บ้านไฟไหม้เนี่ยนะ
ไม่เห็น กูไม่เห็นอะไรเลยอ่ะตอนเนี้ยแผ่นสังกะสีมันบังอ่ะ
ไม่เอ้ย เฮ้ยขวาซ้าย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 ฟุก
จะถึงยังกูมองไม่เห็น
จอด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 
โอเคโอเคไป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 
มาทีมาทีมาที
เฮ้ยเจ้าบ้านเจ้าบ้าน กูยิงเจ้าบ้าน drop เลย
เจ้าบ้านยังไม่ทันทำอะไรเลย
เขาไม้หมดเขาไม้หมด
อุ้ยยิงหัวทีเดียวแตกเลยโบ
ใช่ เนี่ยแล้วมันยืนแบบยืนเรียงกันอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยพี่ชายมีระเบิด
หมัน เฮ้ยตัวนั้นอันตราย
อื้อหือ
แล้วกูแอมหัวแล้วกูแอมหัว เฮ้ยเจ้าบ้านเจ้าบ้าน
เฮ้ยมีอีกเจ้าบ้านเหรอ
เออ drop drop แล้ว drop แล้ว
มีสองแบงค์เหรอ
มีแบงค์เดียวนะแต่
ไอ้น้ามีสองแบงค์มีสองแบงค์
เฮ้ยมีสองแบงค์มีสองแบงค์คนละแบงค์เลยคนละแบงค์เลย
มึงเอาแบงค์มึงเอาแบงค์นั้นเลยกูเอาแบงค์นี้เอง
คนละแบงค์โอเคหมู่บ้านนี่รวยหมู่บ้านนี่รวย ห้าหก
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ารหัสอันไหนของแบงค์ไหน
เอ่อไม่รู้กูเปิดนั่นแหละ
<chuckles>
ห้าหกห้าหกสี่
หกสามสี่สามห้า
โอเคถูกแบงค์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 
เอ้ยหมุนยังไงวะ อ๋อ ต้องมือเปล่าหก
โอ้โหโอ้โหรวยรวยไอ้น้องรวย
ห้าโว้ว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 
รวยเปล่ารวยเปล่า
ทองทั้งนั้นทองทั้งนั้น ไอ้เหี้ยกูมีแค่สามอันเองไงนะ
เหมือนกันแน่เก่ากูว่ากูก็มีแค่สามมัน
มันจะแยกแบงค์ทำไมวะโอ้โหรวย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 
เออ ทองนี่ drop ไปที่พื้นนั่นเลยป่ะโดยที่ไม่ต้องแบบกดแซดใส่มันอะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยผู้เหลือรอดโดน
หืม ตายทีเผลอ
ผู้เหลือรอด เจ้าบ้านน่าจะเผาได้เยอะอยู่นะ
เฮ้ยเราต้องกดแซดนะนะไม่ให้ทองมันไหลอ่ะ
เอาเหรอ
อืมถูกถูกถูก
โอเคโอเค ฝากฝากฝากทีฝากที น้ำมันน้ำมัน
อื้อหือ
อุ้ยได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่
ทองเราโคตรเยอะอะ
แวะปั๊มแวะปั๊มแวะปั๊ม กันสมิธ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเจ๊แม่โดนกู
เกิดอะไรขึ้น
ปืน ปืนอะไรอ่ะ แป๊บนึงนะไอ้ฟุกกูได้ปืนนี้มา
ปืนอะไร
สองคู่
อ๋อโคตรแรงอ่ะ โคตรของดีอ่ะที่มึงได้มา
เสร็จกูละเสร็จกูละเสร็จกูละ ปืนคู่ไอ้น้องปืนคู่
มึงมีเอารอตรงนั้นด้วยกูจะยิงปืนใหญ่ใส่มัน
<laughs>
<chuckles> อยู่กันเป็นกลุ่มเลย
เกินไปเว้ยแกเกินไปเว้ยแก
เอ้ยไม่ถึงโอ้ยิงโคตรยากไม่ยิงแล้วเปลือง โคตรเปลืองเลยไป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 ต่อนะ
กูได้สิ่งนี้มาด้วย สว่างไอ้เหี้ยสว่างรถไฟเราสว่าง
ของเราโคตรเยอะ
โอ้ยขึ้นยากว่ะ
ไป เอ้ยขึ้นยังอ่ะมึงขึ้นหรือยังอ่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอเคโอเค จะห้าสิบกิโลแล้ว
สบายสบายผมวะ
เราขายของซื้อ metal sheet แล้วเรา speedrun ไปเลยไหม
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวเตรียมเตรียมกระสุนให้พร้อมเลย Snake Oil ด้วยเยอะๆเลย
Snake Oil รับทราบ
เอ้ยใครยิงอ่ะ
ไม่สนใจไม่สนใจพวกไก่กาพวก
กูมี metal sheet กูมี metal sheet
พวกไก่กาพวกไก่กา เท่าไหร่ละ
อีกนิดนึง ทำไมมันไม่ขึ้นเลยวะ
เฮ้ย ทำไมเข็มไม้ไม่ขึ้นเลยวะมึงขับยังเนี่ย
นั่นดินี่กูขับอยู่นะเนี่ย
จริงปะเนี่ย เออ
ใช่แต่รถไฟไม่ไปเลยมึงเห็นปะ
ทำไมอะ
ว่า
เกิดอะไรขึ้น
อะไรขัดล้อไอ้นาลองขับดิหรือว่ากูแหลก
แป๊บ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 เดี๋ยวกูขอ เฮ้ยกล้องถ่ายรูปอย่า ไม่ไปไม่ไปทำไมอะ รถไฟหนักเหรอ <laughs> มีรถไฟหนักด้วยเหรอ
ใช่เหรอไม่น่าเกี่ยวนะ
อะไรขัดล้อ
ไอ้นี่มันขัดล้อ
เฮ้ยรถไฟรถไฟรถไฟไปรถไฟไปแล้วรถไฟ
เฮ้ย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 
อย่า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 หนู
ขึ้นไงโอเค
ไอ้เชี่ยเอารอมันยอมเสียสละ <laughs> รถไฟไม่ไป
มันลังล้อเราไว้เมื่อกี้
เฮ้ยก็ เฮ้ยก็
เนี่ยมันไม่ขยับเนี่ย แล้วเชื้อเพลิงเราลดอย่างไวเลย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คืออะไรวะ
เออว่ะทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วฟุกไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้ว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 เราเราต้อง
อ๋ออ๋อ ทำไมทำไมทำไม
เฮ้ยมันมันไปแล้วนะ
โอเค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  จอดจอดฟุกจอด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 
คืออะไรอ่ะ
shelter shelter shelter
หยุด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 
หยุดหยุดหยุดสักที
What
โอ้ โอเคน้ำมันเต็มถังเหมือนเดิมละ โอ้ยพี่ชายไม่แบ่งเลยพี่ชายไม่แบ่งเลย
มันมันมีคืนล้อหนักด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
คืน คืนขับไม่ไป
คือ อีเวนต์ใหม่อีเวนต์ใหม่
อีเวนต์ล้อหนักไม่ไป
เอาอยากได้เท่าไหร่เก็บไปเลยพี่ชาย
เงิน เงินสะพรั่งไอสัตว์เงินสะพรั่งหมดยังวะหมดละ
บนหลังคาด้วย
อุ้ยบนหลังคาด้วยอยู่บนหลังคาสิบอด
เงินเยอะเกิน
ไอ้เด้งบนหลังคาไปไปชุดเกาะ กูมีชุดเกาะ
มึงยังไม่มีอีกเหรอมึงเต็มแล้วนะ
กูมี ไม่กูมีชุดเกาะตรงกลางกับไหล่ขวาไอ้กูมีแค่ไหล่ขวา ต้อง full set สิวะ มีอะไรอ่ะ
เอ้านี่ไงโอ้โหไหลซ้ายขวาเลยของกู
แป๊บนึงนะอันนี้ไหล่อะไรเฮ้ยมึงเอาไปหมดเลยนี่หว่า แล้วมันรีด้วยแล้วกูไหล่อะไรอ่ะตอนเนี้ย
ไปหมดบ้านนี้ไม่มี metal sheet ขายวะ
มึงจะซื้ออันนี้ไหมอะ หมวกไฟดิ
อะไรวะ
หมวกไฟ
ซื้อแล้วแซวซื้อแล้วซื้อแล้วใส่แล้ว
โอเคไอ้เหี้ยของดีของดีดีกว่า เนี่ยมันมี shotgun ทองใช่ไหมเอ้ยนี่ไรเฟิลทองกี่บาทวะ แพงเหมือนเหี้ยไรเฟิลทอง
แพงจริง ดีสุดเลยเบอร์ พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมไม่พร้อมโพโลทอล์กแล้วก็ต่อไปก็เป็น Snake Oil Snake Oil
ตังมึงพอเหรอ
กี่บาทวะ Snake Oil เฮ้ยพอ
ไรเฟิล ไรเฟิล
พอก็แย่แล้วขาดสิบบาท เอามาขวดหนึ่งก่อน
ไป
จัดของให้เรียบร้อย Snake Oil ทั้งหมด สามอันถ้วน พร้อมแล้วไป
เชื้อเพลิงเต็มปะ
เต็ม
เดี๋ยวแปะถ่านไว้ตรงนี้ก่อน
พร้อม
speedrun นะรอบนี้
speedrun เลยแปดหมื่น
ไป
ไม่เราเราต้องไปประมาณห้ามถึงแปดหมื่นใช่ปะไม่งั้น
ใช่ใช่ต้องไปจอดจอดไว้ข้างหน้า
จัดไปจัดไปจัดไป มึงซื้อถ่านมาเยอะยังเนี่ย
เออเดี๋ยวไปซื้อหมู่บ้านหน้า
จัดไปจัดไป ยาวๆเลยยาวๆเลยยาวๆเลยกูมีไรเฟิลทอง
เราเล่นมาชั่วโมงครึ่งแล้วนี่นะ
จริงป่ะ
เออ
รอบนั้นกูเล่นไปสองชั่วโมงอะไอ้ผู้กล้องถ่ายรูปเห็นกล้องถ่ายรูปป่ะ
เออไปทำไมวะ
ถ่ายรูปไง
ก็ถูก
อย่าไปกด E นะ <laughs> ผมจะไปโผล่ด้านบนเลยนะโอเคโอเคยังไม่ถึงคือล้อล้อหนักคือล้อหนักแม่งเหี้ยจริง
คืออะไรวะคือล้อหนัก
คือล้อหนักขับไม่ไป
มึงขับไม่ไปด้วยนะ
<laughs> คือล้อหนักขับไม่ไปไฟหนืด
อี อีเวนต์ใหม่โคตรโหดอ่ะ
ไม่สนใจไม่สนใจ
เอ้ายิงไม่เข้าน้องไม่เท่าชีสพี่แกล่ง ไอ้น้าขับให้เร็วกว่านี้
กูได้แค่นี้แหละเชี่ยอยากเป็นคนขับรถไฟเลยว่ะอาชีพคนขับรถไฟ
ขับรถไฟแบบนี้นะ
มันจะเร็วขึ้นนะเว้ย
จริงไหม
จริงแต่มึงจะมีโอกาสโดนฟ้าผ่าสิบเท่า
ทำไมวะ
เออไม่รู้อะเดอะแฟตไง
ไม่เห็นเกี่ยวกันเลย <laughs> ไม่เห็นจะ make sense ตรงไหนเลย
ไม่สนใจไม่สนใจหมู่บ้านไม่สนใจ speedrun speedrun หกสิบปุ๊บเติมถ่าน
เติมถ่านไปต่อแต่กูลงไปซื้อถ่านก่อน
ไปต่อจนถึง ตรงนี้ตรงนี้เหรอ
เออหกสิบหกสิบ
ได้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  ขออนุญาตแวะนะครับแวะปั๊มก่อนแวะเยี่ยวก่อน
แวะปั๊มแวะปั๊มแวะปั๊มเออจอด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 
จอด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  ทีอย่างเงี้ยมึงเร็ว
ออกไม่ได้อะ กูบัก
ลาก่อนไอ้หนู ทำไมออกไม่ได้วะ
ไม่รู้อ่ะกูชน metal sheet แล้วตัวกูเด้งเด้งเด้งเติม
เราไม่จำเป็นต้องซื้อถ่านนะเมื่อเรามี ถ่านเคลื่อนที่
เออขอซื้อถ่านหน่อยครับ เกิดมามันยังไม่ทันลงพื้นเลยตายแล้ว
อืม ถ้าเราได้ไอ้ไอ้พวกเชี่ยที่อยู่บนนี้เป็นพวกนะกูบอกเลยว่าเราสัตว์หนึ่งแสนกิโลอะ โคตรเวอร์อะ
เออถ่านหายไปไหนวะ
ไอ้พวกเชี่ยนี่แอมโหดจัดเลย ดูดิ มึงเกิดผิดบ้านแล้วมึงเกิดผิดบ้านแล้วมึงเกิดในแคมป์
ขอซื้อถ่านเยอะๆครับเฮีย
ไปฟุก
speedrun
น้ำมันเต็ม เอาซอมบี้มาเผานี่แหละ
สื่อสาร
ไปไปไป
กูติดอ่ะกูอยู่ในนี้แล้วกูติด
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดเอ้ยชุดเกราะเต็มตัว คือเหลือแค่ขาปะ
<chuckles> โคตรแน่นชุดมีขาด้วยเหรอ
ไม่รู้อะเนี่ยมันมีตรงขา
ไม่รู้อะแต่ตอนนี้กูแน่นชุดมากอะ
กูแน่นจัดอะ
ไปเจ็ดสิบโลแล้วแปดสิบกิโลยาวๆเลยผ่านเหลือเฟือเลย
ยาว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  ขอรถไฟเร็วกว่านี้ได้ปะซิ่งกว่านี้ได้ปะ
เท่านี้ก็ได้แล้วไม่ต้อง ขอแค่ไม่ใช่คืนคืนลังรถนี่
คือล้อหนัก ไอ้ วิธีล้างผู้เล่นชอบ speedrun กันมากใช่ไหม
ไอ ไอสองตัวนี้มันจะจบไวไปว่ะ ส่งคืนล้อหนักไป
บิดไม่ขึ้นไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยแต่น้ำมันลดนะ
<chuckles> แต่น้ำมันลดอย่างไวอะ
เออ บิดไม่ขึ้นไอ้สัสเชื่อเห็นหมู่บ้านแล้วอยากแวะแต่ไม่เอาดีกว่า
เสียเวลาเสียเวลา
จริงมันมีแค่เงินกับเงินอะซึ่งของเราฟูแล้วอะตอนเนี้ย
อ๋ออ๋อกระตุกกระตุกกระตุก
ใจเย็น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 ตัวมึงกระตุกจริงตัวมึงกระตุกจริง
ไม่รู้เป็นไรแต่กระตุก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 
เออเอ้ย
แน่นแน่น
สบายสบายอิ่มอิ่มกูกิน snake oil ไง
<chuckles>
กูอิ่มกูอิ่ม snake oil
เออว่ะเดี๋ยวต้องแวะซื้อ snake oil นี่ว่ะมึงมี snake oil ปะ
กูมีสาม bandage อีกยี่สิบวัน
โอเคงั้นงั้นพออยู่พออยู่
กูถามแค่เนี้ยบอสมาวิ่งไวหรือเปล่า
ก็พอๆกับอันนี้แหละพอๆกับหมาป่า
รถไฟเหรอ
ก็เหี้ยแล้วพอๆกับรถไฟ
<laughs> ก็คือกะไม่หนีไปไหนแล้วใช่ไหมเนี่ยอันนี้อันนี้คือต้องจอดปะหรือว่าขับตรงไปเลย
ยัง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 
โอเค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 
อันนี้ได้อันนี้ได้อยู่
อันนี้แวะเยี่ยวก่อนนะ
แวะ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 เติมก่อน
แวะเยี่ยวก่อนแวะเยี่ยวก่อน แวะเยี่ยวครับแวะเยี่ยวครับ
โอเคน้ำมันเต็มถังแล้วพี่ชายไปต่อ
ไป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 ต่อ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  แวะเยี่ยวเรียบร้อย ว่าเราไปถึงมันน่าจะตอนกลางคืนพอดีแน่เลยเดี๋ยวเราต้องจอดรอก่อนอะ
พอ เออว่ะ มันบ่ายสามอะตอนเนี้ย
ไม่ทันละไอ้อะกูออกมาแล้วอะ
<chuckles>
กูออกมาแล้วอะได้อยู่ได้อยู่
งั้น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 แวะหมู่บ้านซ้ายนี่ไหมพัง
เออเราจะเสียทรัพยากรนะดิ
ๆเออว่ะงั้นไม่ต้องก็ได้ ไปเลยไปเลยไปเลย
เราขับพังๆดีกว่าเราขับเราขับเบรกขับเบรกดีกว่า
ไหวอยู่แล้ว ขับชิวๆดีกว่านะ
เออขับขับชิวๆชิวชมไม้กินลม
อืมกระสุนสองร้อยนัดพออยู่แหละ
พอพอมันมันมันแทงไม่ถึงสองร้อยหรอก
ก็จริงก็จริง
ขับเบรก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 ให้เครื่องยนต์มันลองเล่นๆ
<chuckles> เฮ้ยไอ้นาตกรถตกรถไอ้นา
เอ้ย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 ตกได้ไงตกตกตกได้ไงตกได้ไง
นากูตกรถนะ กูซนกูซนนิดหน่อย
ใจหายเลยใจหายเลยใจหายเลยไอ้ใจหายเลย
โอ้ยไม่ไม่นะมา
อันนั้น
fail มา fail ตอนนี้ไม่ได้นะ ขับช้าๆขับช้าๆขับขับเบรกขับขับเบรก
ได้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 
มันมันมันเราต้องไปจอดประมาณเจ็ดแปดอะ
ได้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 
เจ็ดแปด โดยประมาณก็ช้าๆเลย
แล้วก็ไล่ยิงไอ้พวกด้านบนให้หมด
ช้าช้าปะช้าช้าช้า
เช้านี้เหรอเช้านี้เหรอ
ช้ากว่านี้นิดนึงเพิ่งจะสิบสองนาฬิกาเอง
โอ้โห
ไปไหนแล้วมึงไปไหนแล้วไอ้นาเดี๋ยวก็ตายหรอก
อยู่อยู่อยู่ อยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าสบายสบายด้านหน้าแสงไฟเต็มรถอะ
โอเคโอเค
แสงไฟแบบมองเห็นนะตอนเนี้ย
ตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้วอีกห้าชั่วโมง
ไหนไหนอีกห้าชั่วโมงอีกห้าชั่วโมงอีกห้าชั่วโมง
เดินเล่นบนรถไฟรอห้าชั่วโมงชิว
สบายสบายเปล่าวะ
ๆแล้วถ้าโดนฟ้าผ่าเราเป็นไรไหม
ตายดิเฮีย
ตายเลยเหรอ
มันแรงอ่ะมันโคตรแรงอ่ะ กูถึงบอกมึงเอาวางไว้ตรงนั้นวะ
เฮ้ย แล้วเราจะมีสายล่อฟ้าไปทำไมวะ
มันน่าจะเอาไว้เปิดประตูแน่เลยประตูเทสลานั่นอะยูนิคอร์นเวิลด์
ประตูประตูนรกเนี่ย <laughs>
ตีสี่ทุ่มไอ้
ไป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 
ตีสี่แล้วตีสี่แล้วตีสี่แล้ว
ไปไปค่อยๆขยับทีละนิด
ได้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  เจ็ดแปดนะ
เจ็ดแปดเจ็ดแปดสักสักเห็นหมู่บ้านอ่ะ
ได้ได้ได้ ยังไม่เห็นยังไม่เห็นหมู่บ้านยังไม่เห็นหมู่บ้าน
โอเคงั้นไปต่อนิดนึงหกโมงสักทีสิวะ
เห็นแล้ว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 
อีกนิดนึงอีกนิดนึง เรายังยิงไม่โดนตรงนี้
ประมาณเนี้ย
เอาระยะยิงอ่ะ
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวกูจอดแล้วกูจอดแล้ว
ประมาณนี้แหละประมาณนี้จอดเลยจอดเลย
กูจอดแล้วกูจอดแล้ว แล้วเพื่อนกูเป็นเพื่อนกูเคยตายมาแล้ว
<laughs> ประสบการณ์ในน้อง
หยิบมามาแล้ว เร็วฟุกเร็วเราต้องการผู้นำ
แป๊บกลัวไปได้โอเคอุสละเมทัลชีตแล้ว
หยิบม้ามาแล้ว
เราเราต้องหามุมยิงอ่ะนะ
มันมีอันนี้อยู่อ่ะแป๊บนึง โคตรกากเลยลูกซองนี้
เรา เราเคลียร์ไอ้ตัวด้านบนนั้นดิ มีปืนอะไรมึงยิงถึงปะ
ได้ได้ได้ มีมีไรเฟิลมั้ง
ยิงมาดิ
ไรเฟิลได้อยู่ อุ้ยไอ้ฟุก ปืนนี้ถึงไหม
กูยิงไม่โดนมันอ่ะเราน่าจะต้องเข้าไปอีกนิดนึง
นี่ ปืนนี้ถึงไหม
เฮ้ยยิงมาดิ
ถึงหรือเปล่าปืนนี้
ถึงอยู่มั้ง
โอ้ยเจ็บเจ็บฟุกฟุกระวังระวัง
เจ็บจริงเจ็บจริงเจ็บจริงงั้นเราเราน่าจะต้องเข้าไปใกล้มันหน่อย
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ซ้าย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  ซ้ายมีตัว
มันยิงไม่โดนกูเลย
กูยิงไม่โดนมันเลย โอ้โหเจ็บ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 
อุ้ยเจ็บเจ็บฟุกเจ็บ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 
ปั๊ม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 
ตาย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 
โอเคเราเราขับเข้าไปใกล้นิดนึงไหม
มันหัวงองแงงแล้วมันหัวงองแงงแล้ว มันหมดแล้วเหรอมันมีป้อมปืนหมดแล้วเหรอหรือมันจะมีอีก
เออมันมีข้างในอีกเป็นล้านเลย
โอเคงั้นเราขับอีกสักนิดนึง
ก็ดีก็ดีก็ดีเดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดเมทัลชีตก่อน
ม้ากูไปไหนอะ กูทิ้งม้ากูไหนละบ๊อบบี้มานี่มา
ไอ้นาเร็วเดี๋ยวมันมืดอีกคืน
โอ้โห อีกตั้งกี่ชั่วโมงไอ้ฟุกเพิ่งเช้าเนี่ยเราเพิ่งเพิ่งใส่บาตรเสร็จเลยเนี่ย เฮ้ยจบจบพี่จ๋าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยว มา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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา เอาสักประมาณนี้ประมาณนี้
ได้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 
ไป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 
ฮู้ฮ่า โดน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 แตก
มา แตก
แตกของนู้นแตก
แตก
แตก
สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีป้อมข้างบนมีป้อมข้างบนนะ
ไหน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 
ป้อมบนป้อมบน
โอเคโอเคเห็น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 
กูยิงไม่โดนกูยิงไม่โดน
แตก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 
สวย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 
ยี่วังเมายากว่ะ
เออมันมันเคลื่อนไหวโคตรไวเลย
สวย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  ขึ้นป้อมแล้วกูขึ้นป้อมแล้วเอ้ย
แตก
มึงค่อยๆเดินเหรอค่อยๆเดินเหรอเพื่อนมึงหมดหมดตีนะเพื่อนหมดตีนะ
แตก
หมดยังวะหมดยังวะ
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ ยังยังเพลงยังไม่หมดเลย มาเก็บกระสุนในตามบ้านได้อะ
ได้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  โอ้โหย เก็บไอ้หนูเก็บ
อืม
รีบูเวอร์รีบูเวอร์ไม่น่าจำเป็นละ
เดี๋ยวมันจะมีมาอีก wave นะ มันจะมีแบบ แบบแบบ
เราเอาร้อยนัดไปด้วยปะกระสุนร้อยนัดอะ
เออมึงเห็นป้อมที่มันยืนอยู่ตอนแรกปะเราน่าจะต้องไปประจำการตรงนั้นอะด้านบนอะ
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวถ้า ถ้ากูเปิดสะพานแล้วมันก็จะบึ้มบั้มเลยแหละ
เอ้ยใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นเปิดเลยเหรอ
ไปไปประจำการเลยเออ
แป๊บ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  วิเงินบอลเก็บไหม
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
เฮ้ยใจเย็นๆ เอาแล้วนะด้วยนะ
เปิดแล้ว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 ไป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 มันจะมีบอสตัวใหญ่ด้วยระวัง
แป๊บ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 กูอยู่ด้านล่างเลย
เอามึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างชิบหายแล้ว
เอาแย่แล้วนะ
กูกำลังขึ้นกูกำลังขึ้นกำแพง
ขึ้นได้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  เฮ้ยยิงฟรียิงฟรีมันเดินช้า เล็งอย่างยาก
สวยสวยสวย
เมาส์กูไวหรืออะไรเนี่ยเล็งยากจังวะ
นั่นนะ เราใช้ป้อมเราใช้ป้อมได้ปะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้กด E ยิง
โดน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 
แต่ว่าว่าอันนี้แม่นกว่า
จริงแต่ว่ามันประหยัดกระสุน ไปได้ปลอดหนึ่ง
เออใช่ มาแล้วนะซ้าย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 
ซ้ายซ้ายเหรอ
เออ
Boss Tesla นะยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ใช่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 
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
จอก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 
จริงเหรอจอกจริงเหรอจอกจริงเหรอ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อยู่ไหนแล้ววะ
มันบัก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 
งั้นกูยิงคาวบอยก่อนแล้วกัน
โบลูท็อกโบลูท็อกโบลูท็อก โอเคปาโดนตัวเองปาโดนตัวเอง
ไปเลยใช้เลยใช้เลย
โอเคกูคนไฟลุกกูคนไฟลุก
มันเดินเข้ามาแล้วมันเดินเข้ามาแล้วนะ
ชิบหายฟุกชิบหายชิบหายมันขึ้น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 
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นเราเรายิงตรงนี้แหละ
โอเคโอเคไอ้ฟุกกูคนไฟลุกทำไงอะกูคนไฟลุก
เออฮิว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 
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
เอาทำไงอะทีนี้ทำไงอะ
อ่อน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 ไอ้น้อง รู้จักบัก Roblox เปล่า
อย่าตกนะอย่าตกนะอย่าตกนะ
ตกคือแตกเลยเหรอ
ตกคือแตกเลย
โดนโดนเฮ้ยมันโดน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 
เฮ้ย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 
มันทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
อ่อนอ่อน
ไม่ควรนะ
นี่อ่อน ชักลูกซองแล้วปั๊มปั๊ม
อ่อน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 ไม่เท่าไหร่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  ตายดิเอ
เอ
ย
อ
ก็ไม่เท่าไหร่
หมดยังหมดยัง
หมดแล้วปะเฮ้ยเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหมาป่า
เฮ้ยไปฟุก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 กูตกกูตกกูตก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิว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 
ช่วยกูช่วยกูช่วยกู
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเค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 กูหลอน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 
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว เราจบเกมแล้วเราเคลียร์แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังเข้าเลยนะ
เคลียร์จริงเหรอเคลียร์จริงเหรอเคลียร์จริงเหรอ ไอ้ฟุกไอ้ฟุกสวยสวยงงไงงงไงกูขึ้นบันไดลงบันไดขึ้นบันไดลงบันได
โอเคโอเค ไปไปไปยืนฝั่งนู้นไปยืนฝั่งนู้นอย่ายืนฝั่งบันไดมันเดินขึ้นได้
ได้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 
อันนี้คือเรารอเวลาอันนั้นนะ
รอเช้าเหรอ
ใช่
เฮ้ยมาอีกตัว
เออ รออีกไม่กี่นาทีมันก็จะจบเกมแล้ว เพราะเรารอสะพานลงไหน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 
หมาป่าหมาป่าหมาป่า หมาป่าฉลาด มันขึ้นบันไดมันขึ้นบันได ไหนวะอยู่ไหนวะมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วฟุก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูตกกูตกกูตก
เอาเอาไอ้ฟุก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 
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วไม่แย่มากไม่แย่มาก
ไอ้ฟุกไอ้ฟุกอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ามันมีสองตัวอยู่ตรงนี้
โอเคโอเค จะให้กูเข้าแล้วบอก
เข้ามาเลยก็ได้นะ
โอ้ได้ มีสามตัวเลยตรงนั้น
โอเคไรเฟิลกูเหลือประมาณสามสิบเจ็ดนัด
แล้วมันเป็นคืนที่มีหมาป่าด้วยนะคืนนี้
อุ้ยฟุกมึงดูดิ
โอ้โห
ไอ้เยี่ยมเหล่าพี่กล้ามโตอะ
เป็นตรับเลย
แต่มันเอ่อ มันขึ้น
แต่เออมันเกิดเรื่อยๆเลยว่ะ
จริงป่ะจริงป่ะ
เออ
ชิบหายละชิบหายละ ไอ้ฟุกมึงป้า ฟุกโผล่มา
อืม เยอะอยู่นะ
กลางคืนเป็นป้าป้าเดียวได้โอเคโอเค
โอเค
มันมีแต่กล้ามจริง
อ้าวไม่รู้เหลี่ยมอ้าว เรียบร้อย
ก็ไม่เท่าไหร่เปล่าวะ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่อันนี้ไม่เท่าไหร่เลยไม่เท่าไหร่เลย
เราทำได้ว่ะเราเคลียร์ทุกอย่างเลยอะ
เราทำได้แล้ว
เคลียร์ทั้งเทสลาทั้งแปดสิบกิโล
จริง
เหนื่อย
เหนื่อยเหี้ย โอเค กูช้อปปิ้งเลยกูได้มากี่บอล
กูได้มาร้อยหนึ่งอะร้อยหนึ่งโอ้โหไอ้นามึงดู class class ที่แพงที่สุดอะ Ironclad อะมันได้ทุกอย่างครบเลย
อ่ะ ไหลซ้ายไหลขวามีหมวกมี shovel เหี้ยโคตรโกงอ่ะ
แบบ
โคตรโกง
ตัวแท้งเดินได้อะ
โกงเหี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย Milkman อะเห็นปะ Milkman มันมันโหด
เออเออเออ The more
ตั้งเจ็ดสิบห้าบอลอะแพงกว่าไอ้นี้อีก
เป็นวิทย์เหรอโดยที่ไม่มีใครตายเชี่ยเอ้ยกูตายไปรอบนึง
<laughs>
ถ้ากูไม่ตายนะ quest ที่เสร็จได้สามสิบบอลอร่อยอร่อยเลย
เดี๋ยวครั้งหน้าครั้งหน้าครั้งหน้าไปลุยปราสาทแวมไพร์
มีข้างหน้าอีกเหรอ
มี
เฮ้ย
มีแน่นอน
ถ้าข้างหน้ามีกูเต็มตัวเลย
มีครั้งหน้าแต่ไม่ใช่วันนี้
มีเลยเนี่ย werewolf two speed และ damage แล้วก็เลือดในเวลากลางคืนแต่ว่าเออแต่ว่าจะเป็น ศูนย์จุดเก้า ในเวลาตอนเช้า ไม่แย่นะ
ใช่โคตรโคตรเก่งอะตอนกลางคืนอะ
มาป่าคลั่งโอเคไม่ได้เวลาแล้วฟุก
ไป
เจอกัน